พี่มีข้อเสนออะไรเหรอครับ
พี่ขอมีอะไรกับวา แลกกับการยกหนี้สามแสนให้
เฮ้ย นี่มึงพูดอะไรออกมาเนี่ย พูดอะไรออกมาคิดมั้งป่ะ
ถ้าพี่เลวจริงๆน่ะ พี่ก็ทำอะไรวางไปแล้ว แต่เนี่ย พี่มายื่นข้อเสนอให้ เพื่อแลกกับการยกหนี้ พี่ชอบวางมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะ แต่โอกาสมันเป็นของแก ก็เลยคิดว่าพี่อยากสมใจสักครั้ง แกได้ล้างหนี้ไป พี่ว่ามันวินวินนะ ตกลงไหม
ได้สิ แต่ฉันขอให้ทุกอย่างมันจบลงที่ครั้งนี้เท่านั้นนะ มันจะอะไรนักหนาว่าชีวิต หุ้นก็ร่วง เปิดร้านก็โดนโกง โถ่เอ้ย โอ้ย
กัน กัน กันเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ว้า กันขอโทษ กันเอาเงินของเราทั้งหมดอะ ไปลงทุน จนเราไม่เหลืออะไรแล้ววะ
ไม่เป็นไรนะกัน
จะไม่เป็นไรได้ยังไงอะ แล้วเราจะอยู่กันยังไง
วาว่าวาต้องไปทำงานช่วยกันแล้วแหละ วาจะได้มีเงินมาช่วยกันไง
พี่โบ๊ทสวัสดีครับ
อ้าวกันกับวา
เชิญจ้ะ ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ที่พี่รับวาเข้าทำงาน
ขอบคุณขอบคุณอะไรกัน พี่ต้องการคนมาช่วยงานอยู่พอดีแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะดูแลวาเป็นอย่างดี
ยังไงผมต้องฝากพี่ด้วยนะพี่
ได้
เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ วาเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
นี่เพื่อนร่วมงานใหม่นะ ชื่อวา นี่คือโต๊ะประจำของวานะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยปรึกษาเปรี้ยวก็ได้นะ งั้นพี่ขอตัวก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกันนะครับ
ครับ
ถึงรอบเอ่อคุณกันต้องจ่ายดอกเบี้ยกับทางธนาคารแล้วนะครับจำนวนเงินสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ คุณกันสะดวกไหมครับ
เออตอนนี้ทางธนาคารมีพักชำระหนี้ไหมครับ
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ทางธนาคารเรายังไม่มีโครงการนะครับแต่ถ้าเดือนนี้คุณกันยังไม่ชำระเข้ามาทางเราคงต้องส่งฟ้องแล้วนะครับ
ครับครับยังไงเดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ครับผมคอมครับ พี่โบ๊ท เอ่อสวัสดีครับพี่โบ๊ท
อ่ะว่าไงกัน
เออพี่โบ๊ทอยู่ที่ออฟฟิศไหมครับเออพอดีผมมีเรื่องจะ ขอความช่วยเหลือจากพี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหานะครับพี่
ได้สิเข้ามาเลย
โอเคครับพี่
คือการจะขอยืมเงินพี่สองแสน
ใช่ครับพี่
แต่ครั้งที่แล้วเนี่ย กันก็มายืมเงินพี่ลงทุนหุ้นไปสามแสน ในสัญญาก็ระบุว่า จะต้องคืนดอกเบี้ยทุกเดือน แต่กันก็ไม่เคยให้พี่เลย แล้วนี่กันยังจะมาเอาเงินใหม่อีกเหรอ
แต่ผมก็ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้วนะพี่
แล้วนี่วามันรู้ไหมเนี่ย ว่าที่พาวามามาทำงานเนี่ย ก็เพื่อจะยืนยันว่าไม่หนีไปไหน
ผมไม่ได้บอกอะไรวาเลยครับ
พี่ว่าแล้ว ว่าวามันคงไม่รู้เรื่อง เอาอย่างนี้ไหมพี่มีข้อเสนอ ถ้าการตกลงเนี่ยพี่จะยกเงินสามแสนให้กันไปเลย แต่ถ้าเงินที่จะมาขอใหม่เนี่ย พี่ขอคิดดูก่อนนะ
แล้ว พี่มีข้อเสนออะไรเหรอครับ
พี่ขอมีอะไรกับวา แลกกับการยกหนี้สามแสนให้
เฮ้ย นี่มันพูดอะไรออกมาเนี่ย พูดอะไรออกมาไอ้คิดมั้งป่ะ
ใจเย็นๆก่อน ตอนนี้วามันก็ทำงานอยู่กับพี่ ถ้าพี่เลวจริงๆน่ะ พี่ก็ทำอะไรวามไปแล้ว แต่เนี่ย พี่มายื่นข้อเสนอให้ เพื่อแลกกับการยกหนี้ พี่อะชอบวามาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะ แต่โอกาสมันเป็นของแก ก็เลยคิดว่าพี่อยากสมใจสักครั้ง แกได้ล้างหนี้ไป พี่ว่ามันวินวินนะ ตกลงไหม
ฮัลโหลกัน
วา ขอโทษทีเย็นเนี้ยกันติดธุระคงไม่ได้ไปรับวานะ
ไม่เป็นไรจ้า สบายมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะวา
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
โอเคครับ ฮัลโหลครับพี่โบ๊ท พี่อย่าลืมสัญญาที่เราคุยกันไว้นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วกัน
ไฟล์งานที่ส่งให้มันใช้ได้ไหมอะ ได้นะ ถ้ามีอะไรก็บอกนะ
เออวะ วันนี้รีบกลับบ้านหรือเปล่า
งั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย เอ่อ ไม่ค่ะ พี่โบ๊ทมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีอ่ะพี่มีงานอยากคุยกับวาหน่อย เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่ในห้องหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
นั่งก่อนว่า กันได้บอกอะไรวาไหม
ไม่ได้บอกอะไรนะคะ พี่โบ๊ทมีอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องข้อตกลงของกันกับพี่
ข้อตกลง ข้อตกลงอะไรเหรอคะ
เรื่องข้อตกลงที่ว่า
ว้า เป็นไงบ้างวันนี้รถติดไหม
ติดอะ เดี๋ยวว่าไปอาบน้ำก่อนนะรู้สึกไม่สบายตัว
ได้สิ
กัน กันรักวาใช่ไหม
ใช่สิ ทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เอาวะ วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่อะวารู้สึกไม่สบาย
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรให้กินไหม งั้นเดี๋ยวเรามานะ ฮัลโหลครับพี่
กันมาหาพี่ที่ออฟฟิศหน่อยได้ไหม
มีอะไรอีกอะครับ
มาหาพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน พี่มีข้อเสนอให้แก
นี่พี่จะเอาอะไรอีก
สองแสน พี่ขอมีอะไรกับวาอีกครั้ง
นี่พี่คิดจะซื้อแฟนฉันอีกแล้วใช่ไหม
จะเรียกยังไงก็ได้นะ ว่าแต่แกตกลงไหม ไม่ต้องคิดมาก ถ้าแกมีเงินเนี่ย แกก็สบาย
และครั้งเนี้ย พี่จะให้ฉันทำยังไง
แกก็พาวาออกไปกินข้าว แล้วก็บอกว่ามาธุระหาฉัน พอวามาถึง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้สิ แต่ฉันขอให้ทุกอย่างมันจบลงที่ครั้งนี้เท่านั้นนะ
ครั้งเดียวมันก็เกินพอกัน ไม่ต้องมีครั้งที่สองหรอก
วา นี่วามาได้ไงอ่ะ นี่พี่จะเอาอะไรอีก
สองแสน
แต่ครั้งเนี้ย ฉันขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ว่ามา เพราะว่าไม่เชื่อไงว่ากันจะกล้าขายวาได้ลงคอ
ไม่นะ คือกันไม่ได้ขายวานะวา
หลักฐานมันชัดเจนขนาดเนี้ย กันยังจะกล้าแก้ตัวอีกเหรอ ครั้งที่แล้วอ่ะ พี่โบ๊ท เล่าให้วาฟังเรื่องข้อตกลงระหว่างกัน วาก็ไม่เชื่อนะ วาคิดว่าพี่โบ๊ทอ่ะเขาแต่งเรื่องขึ้นมา แต่วันนี้ วารู้แล้ว ว่ามันคือเรื่องจริง
นี่แสดงว่าครั้งที่แล้ว วาไม่ได้มีอะไรกับพี่โบ๊ท
ใช่ ฉันไม่ได้มีอะไรกับวา เพราะว่าฉันรักวา ฉันไม่อยากฝืนใจวา แต่ว่าอยากให้วาเห็นน่ะ ว่าคนอย่างแกน่ะมันเลวแค่ไหน มันเห็นแก่ตัว ไม่รู้ว่าวาเห็นอะไรถึงเลือกแกเป็นแฟน
ใช่ วาตาบอดเองแหละ ตาบอดในความรัก ความรักที่ว่ามีแต่ ความรักที่ว่ามีให้กัน จนว่าไม่ได้สนใจสันดานเลวๆของกันไง สันดานเห็นแก่ตัว ขายได้แม้กระทั่งคนรักอะ
ไม่ไม่นะว่า การขอโทษอะ ว่าฟังกันก่อนนะการขอร้องอะ
ว่าเสียดายเวลา ว่าเสียดายความรู้สึกที่ว่ามีให้กัน ถ้ากัน อยากจะสบายถ้าเงินทองมันทำให้กันสบายได้ขนาดนั้นน่ะ กันก็ไปหาคนอื่นเถอะ
เดี๋ยวก่อนดิวะ ขอร้องแล้วฟังกันหน่อยดิวะ
แกรีบออกจากออฟฟิศฉันไปเลย วารอพี่ด้วย